ก็มีคุณแตนที่เข้ามาดูแลพวกมันในโครงการอุ้มรักที่คอยสนับสนุนและดูแลอยู่ไม่ห่าง หรือเจ้าดาวหวันหมาพิการที่ได้เป็นกำลังใจ และได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับคุณพร และยังมีโครงการแมวไม่อด หาทุนสนับสนุนค่าอาหาร ให้น้องหมาและน้องแมวได้อิ่มท้อง โครงการแมวไม่เจ็บ สนับสนุนค่ารักษา ค่าพยาบาล ค่าวัคซีน และค่าทำหมัน
เปิดตัว
ครับ
Friends เราเป็น Friends ด้วย
เป็น Friend of the Voice ครับก็คือจริงๆแล้วเอาแบบเข้าใจง่ายสุดก็คือเป็นมูลนิธิของพี่เก๋นะครับที่ช่วยน้องหมาน้องแมวในเรื่องต่างๆของสังคมที่เราพอจะช่วยได้
อืม อืม
สาเหตุก็เนื่องจากว่าผมก็เป็นสายหมาอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เลี้ยงสุนัขมาแต่ไหนแต่ไรแล้วก็รู้จักพี่เก๋มาแต่ไหนแต่ไรเหมือนกันแล้วก็พวกเราจริงๆแล้วฮะทั้ง12คนรวมไปถึงก่อนหน้านี้ครับมันก็จะเป็นกลุ่มพี่น้องที่สนิทกับพี่เก๋อยู่แล้วแล้วก็เป็นสายหมาสายแมวกันหมดนะครับเราก็อยากจะช่วยน้องหมาน้องแมวเท่าที่เราจะช่วยได้เนื่องจากว่าเปรียบเสมือนว่าเราเป็นคนที่อยู่ในสื่อเนาะเราก็จะมีเสียงที่ค่อนข้างจะ เป็นที่ได้ยินมากกว่าคนอื่นๆซึ่งจริงๆแล้วมีคนอยากช่วยเหลือเยอะเลยครับแต่ว่าในเมื่อเรามีเสียงดังกว่าพวกเขาเราก็ใช้ณสถานที่นี้ให้เป็นประโยชน์ก็คือทำให้เสียงของเรามันได้ยินในวงกว้างมากขึ้นเท่านั้นเองครับ
อืม อืม
ครับ
เราอยากจะเขาเรียกอะไรผลักดันว่าแบบยังไงบ้างคะกับมูลนิธินี้
ครับ จริงๆแล้วมันมีหลายด้านมากครับที่เราควรจะช่วยกันนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนที่มีสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วแน่นอนว่าเราก็ต้องเลี้ยงด้วยความรักความเข้าใจแล้วก็รู้ว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างควรจะเลี้ยงเขาแบบไหนนะครับแล้วก็สำหรับ สัตว์จรต่างๆอะไรแบบนี้เราควรจะต้องดูแลสังคมเราอย่างไรที่เราเห็นแบบเนาะที่เราเรียกกันขออนุญาตใช้คำนี้แล้วกันหมาข้างถนนหรือว่าหมาที่ไม่มีเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยคือถามว่าเขาอยากเป็นอย่างนั้นไหมเขาคงไม่อยากหรอกถ้าเลือกได้คงอยากมีเจ้าของแล้วก็อยู่บ้านแบบมีความสุขดีๆอะไรเงี้ยนะครับแต่ในเมื่อมันเลือกไม่ได้เราควรจะทำยังไงให้ปัญหามันถูกขจัดไปโดยเร็วที่สุดมันก็ต้องแก้จากต้นตออาจจะเป็นเรื่องของการทำหมันเพื่อให้เขาไม่ได้แพร่ขยายพันธุ์ไปมากกว่านี้โดยที่เขาไม่มีเจ้าของจาก1ก็จะเป็น2 2ก็เป็น4อะไรแบบนี้ครับแล้วก็ความเจ็บป่วยของสัตว์เหล่านี้ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรขึ้นมาอะไรค่าใช้จ่ายใครจะเป็นคนรับผิดชอบเท่าที่พวกเรารู้กันมาโดยทั่วกันก็คือพี่เก๋ก็จะเป็นคนรับผิดชอบมาโอ้โหหลายปีแล้ว
อืม
แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้คำว่ามหาศาลนะครับ
อืม
ถ้าเราจะพอช่วยกันได้แม้คนละเล็กคนละน้อยมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีครับ
ค่ะในส่วนของเราเราจะใช้ตรงไหนเป็นกระบอกเสียงหรือบอกอะไรใครอะไรยังไง
จริงๆแล้วพวกเราทั้ง12คนนะครับก็อยากช่วยในทุกๆมุมแต่ว่าเราก็จำแนกแยกหน้าที่กันเพื่อให้เสียงในแต่ละคนจำเพาะเจาะจงไปในแต่ละแคตตากรีนะครับของผมก็จะเป็นเรื่องของแมวไม่เจ็บนะครับแมวไม่เจ็บพูดง่ายๆคืออย่าเจ็บเลยนะครับถ้าเจ็บแล้วใครทำหน้าที่รักษาค่าใช้จ่ายมาจากไหนหรือว่าเราควรจะต้องช่วยเหลือสัตว์ที่มีความเจ็บป่วยหรือว่าประสบอุบัติเหตุอย่างไรรวมไปถึงการทำหมันด้วยครับก็คือแก้ในเรื่องของความเจ็บป่วยอะไรเงี้ยครับอย่างสมมุติว่าเป็นต้าเหนิงเป็นป๋ากิ๊กหรือว่าเป็นพี่จ่อยอนันดานะน้องมิวอะไรก็แล้วแต่ครับคือเราทุกคนก็จะคน
อืม อืม
รับไปคนละหนึ่ง category ของมุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการหาบ้านให้น้อง ไม่ว่าจะเป็นการแบบว่าโอเคเรื่องของอาหารเรื่องของอะไรประมาณนี้นะครับที่แต่ละคนก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันออกไป แต่สุดท้ายแล้วคือหน้าที่เดียวกันแหละครับคือทำให้ทุกคนได้ตระหนักรู้ว่าสัตว์ต่างๆ เหล่านี้ครับคือถ้าเลี้ยงจงเลี้ยงด้วยความรักนะครับแต่ปัญหาในเมื่อที่มันเกิดขึ้นแล้วมันแก้ไม่ได้ เราก็ต้องคอยดูแลสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
มีการอัปเดตนิดนึงเราเห็นล่าสุดมีการ
ครับ
โพสต์ขายที่
ขายที่
อ่าใช่ประกาศขายที่เชียงใหม่ครับผมใช่
ค่ะที่เชียงใหม่อะค่ะ เห็นบอกว่าเป็นทำเลทองเลยปีที่แล้วนะ
คือที่ของใครใครก็บอกของตัวเองสวยแหละเอาจริงๆแล้วเนาะคือของผมซื้อไว้เพราะว่าคิดว่ามันก็สวยในมุมของเราและมุมของโดยตลาดด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าเมื่อก่อนที่คิดไว้กะว่าจะไปทำโครงการอสังหาอะไรไว้บางอย่างนะครับแต่ว่าพอมีลูกแล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยยังคิดว่าไม่น่าจะได้ไปใช้ชีวิตอยู่นะตรงนั้นแล้ว ก็เลยคิดว่าถ้างั้นเราปล่อยดีกว่าคือราคาที่มันก็เป็นอสังหาริมทรัพย์ที่มันก็ขึ้นในทุกๆวันเงี้ยนะครับเราก็รู้สึกว่าถ้างั้นเราปล่อยให้คนที่เขาอยากได้ดีกว่า แล้วเราก็ไปลงทุนกับสิ่งอื่น หรือว่าถ้าอยากได้ที่ก็มาซื้อแถวๆบ้านหรือในกรุงเทพเอาละกันอย่างเงี้ยครับ
พอประกาศ
40 ล้านใช่ค่ะ40 ล้านเลย
ครับ
ค่ะมันสวยมากใช่ไหมคะที่ตรงนั้น
คือสำหรับผมผมก็ว่าสวยแล้ว <laughs> ถูกไหมคือ สำหรับที่ดินมันต้องรอเนื้อคู่อยู่แล้วมันไม่ใช่ของที่ประกาศวันนี้แล้วพรุ่งนี้ขายได้เนี่ยผมว่าทุกคนที่มีที่ดินจะพอรู้
อืม
มันราคาที่เรารู้สึกหรือราคาที่เราพูดกันมันเป็นราคา ตั้งใช่ไหมฮะสุดท้ายราคาขายจริงมันก็อยู่ที่ราคาตลาดทั้ง demand และ supply ที่มันต้องประกอบกันแล้วก็ happy กันตรงกลางแต่ว่าโดยณราคาตลาดณที่แถบนั้นสมมุติว่าเดินจากที่ผมไปก้าวหนึ่งอ่ะเป็นที่ของอีกคนหนึ่งซึ่งตรงนั้นก็ขายกันไร่ละ7 ล้าน
อืม
ซึ่งของผมแล้วตรงนั้นมัน7 ไร่จริงๆแล้วถามผมว่าถ้ามันต้องมี compare ครับถ้าเปรียบเทียบของผมอ่ะไม่แพง
อืม
ถ้าวงเล็บถ้าเปรียบเทียบกับที่ข้างๆหรือว่าที่
อืม
area นั้นแต่พอพูดว่าโอ้ตั้ง 40M เนี่ยทุกคนก็จะรู้สึกโอ้โหเฮ้ยมันแพงมากอะอะไรอย่างเงี้ยครับเท่านั้นเองครับก็รอเนื้อคู่ครับแค่นั้นเอง
อืม ค่ะประกาศไปแล้วมีคนสนใจบ้างยัง
ก็มีครับส่วนใหญ่จะมีแต่ว่าพอเจอราคาก็เป็นเรื่องปกติซึ่งเป็นสิ่งที่เราคาดเดาไว้อยู่แล้วครับคือถ้าเจอราคาแล้วเขาไม่ไหวก็นั่นแปลว่ามันก็ไม่ match กันทั้งผู้ซื้อและผู้ขายก็เท่านั้นเองครับเป็นเรื่องปกติมากๆก็มีต่างชาติมาขอซื้อครับแต่ว่าในใจเรายังรู้สึกว่าเรายังอยากให้ที่สวยๆที่ในสายตาเรานะเราอยากให้มันอยู่กับคนไทยที่เขาพร้อมจะพัฒนาที่ดิน
อืม อืม
คือในใจคิดเอาไว้ว่าอยากให้ตรงนั้นมันเป็นรีสอร์ทมั้งหรือว่าเป็นแบบว่า Home Healthcare สำหรับคนผู้สูงอายุ ซึ่งประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
อืม
ในเร็ววันนี้มันประมาณ 10 ปีไม่เกินนี้แต่ว่าเราคงไม่มีเรี่ยวแรงที่จะไป invest แล้วก็ invest ทั้ง เงินและเวลาที่อยู่เชียงใหม่นะครับก็คงจะต้องอยู่กรุงเทพดูลูกเนี่ยนะฮะก็เลยคิดว่าน่าจะเหมาะกับใครบางคนที่มันเหมาะกับเราแค่นั้นเองครับ
อันนี้มันเกรดสื่อต่ำนะคะพี่
แต่ก็ไม่เปลี่ยนใจแน่นะ
เปลี่ยนใจไหมอ่ะมีวิถีเดียวที่จะเปลี่ยนใจคือสมมติ7 ไร่ตรงนั้นคือต้องบอกที่ข้างๆเป็นที่ของพี่ลิงคือผมกับพี่ลิงซื้อพร้อมกัน
อืม
นะครับแล้วก็พี่ลิงยังเก็บไว้อยู่นะครับเพราะว่าพี่ลิงมีญาติอยู่เชียงใหม่อยู่แล้วนะครับเป็นภรรยาเก็บของพี่ลิงเขาอยู่เชียงใหม่
อืม เออเอ้ยไม่ได้นะคะ
อันนี้ข่าว
หมายถึงภรรยาของเขาเก็บไว้ที่เชียงใหม่
โอเคเราเว้นจังหวะพีโอ้ยตายละ
ผมแยกประโยคให้ดี ใช่ อะไรวะนะ คือในใจกำลังคิดว่าสมมตินะครับสมมติว่านะตรงนั้นมันมีการพัฒนาที่ดินเกิดขึ้นเช่นมันเป็นรีสอร์ทที่สร้างโดยพี่ลิงเพราะว่าพี่ลิงเขาก็มีรีสอร์ทโมริดาอยู่ใช่ไหมที่สวนผึ้งถ้าสมมุติว่าเขาทำจริงๆผมอาจจะเก็บไว้อาจจะสักไร่หนึ่งมั้งสมมตินะครับว่าเพื่อทำเป็น
อืม
residence ของตัวเอง
อืม
จะได้ให้พี่ลิงดูแลไปเลยพูดง่ายๆเหมือนปัดภาระดูแลให้ฉันเลยแล้วเวลาผมไปมันก็จะได้ไม่ต้องปัดกวาดหรือว่าดูว่าอะไรเสียไม่เสียอะไรเงี้ยครับส่วนที่อื่นก็ปล่อยเขาพัฒนาที่ดินไปอาจจะเป็นหมู่บ้านเป็นอะไรว่ากันไปเลยครับแต่ถามว่าเปลี่ยนใจไหมก็เป็นไปได้แต่คงน้อยครับเพราะว่าเมื่อก่อนเคยคิดว่าอยากจะมีบ้านตากอากาศสมัยวัยรุ่นนะเนาะแบบเรามีบ้านที่เชียงใหม่ก็ดีเนาะแต่ไปเอามาก็กลายเป็นว่าสมมุติว่าเราไปเชียงใหม่จริงๆแล้วเราก็อยากอยู่สบายอ่ะแล้วยิ่งพอมีลูกแล้วด้วยนะครับเราเลือกนอนโรงแรมดีกว่าเราจะได้ไม่ต้องมาลุ้นด้วยว่าน้ำไหลไหม
อืม อืม
ไฟเสียหรือว่าอะไรเสียหรือเปล่าเราเลือกความสะดวกสบาย ที่มันเป็นแบบนั้นดีกว่าครับ
อืม
อันนี้คือตัดสิทธิ์ต่างชาติเลยใช่ไหมคะ
ผมไม่อยากขายต่างชาติจากใจเลยคือเงินใครก็อยากได้ครับแต่ว่าผมก็อยากได้นะแต่ว่าพอเป็นต่างชาติผมยังรู้สึกว่า ถ้าที่ของผมมันติดน้ำติดเขา
ค่ะ
ติดถนนใหญ่ผมก็เลยรู้สึกว่าโหถ้าที่ตรงนี้สมมติอีก20 ปีผ่านไปอ่ะแล้วผมบังเอิญผ่านไปตรงนั้นแล้วรู้ว่าเจ้าของนะตอนนี้เขากลายเป็นว่าทำ
อืม
รีสอร์ทคอนโดที่ owner คือต่างชาติ
อืม
มันรู้สึกแปลกๆตรงๆแล้วนะคือผมก็ยังมีความรู้สึกแบบนี้ยอมรับไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะครับแต่ยังรู้สึกว่าอยากให้เป็นของคนไทยเพราะว่าเจ้าของเก่าที่ขายผมอ่ะเขาก็ขายเพราะความเอ็นดู
อืม
เหมือนกันเพราะเขาเป็นสถาปนิกชื่อดังอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็เขาบอกว่าที่ขายให้เพราะว่ารู้ว่าคนซื้อคือกันกับลิงที่อยากได้ที่ตรงนี้จริงๆแล้วเขาก็ถามด้วยจะไปทำอะไร
อืม อืม
จะขายเหรอหรือยังไงผมก็เก็บไว้ครับยังไม่รู้ทำอะไรแต่แค่รู้สึกว่าที่มันสวยๆซึ่งก็เป็นเจตจำนงของเจ้าของเดิมตรงที่ว่ามีต่างชาติขอซื้อเขาเหมือนกันแล้วเขาก็ไม่ขาย
อืม
ได้
อันนี้พี่บอยร่วมตัดสินด้วยไหมคะการแบบว่า
ตัดสินใจ
ด้วยครับด้วยเขาก็บอกถ้าไม่ได้ทำอะไรก็ขายไปเถอะแล้วก็ไปลงทุนอย่างอื่นไปแล้วก็diversify
ขายอะไร
ในการลงทุนไปเนี่ยครับ
ตัดใจขายยากนะคะพี่
แต่ใจขายไม่ยากครับแต่ขายยากครับ ได้ฮะใช่
<laughs> เออก็มาลงทุนอย่างอื่นซื้อนาฬิกาเพิ่ม
ใช่ส่วนใหญ่ก็ยืมเพื่อนเอาครับ
เออ <laughs> พูดว่าซื้อแล้วใช่ไหม
ใช่ครับแล้วมันก็มีการลงทุนหลายรูปแบบก็แล้วแต่ทักษะความรู้ของแต่ละคนนะเนาะอะไรเงี้ยคือผมก็ถนัดบางอย่างไม่ถนัดบางอย่างอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าที่ดินก็ได้ learning curve แล้วว่าโอเคเป็นสิ่งที่เราไม่ถนัด
อืม อืม
ครับผม
อย่างนอกจากพื้นที่ตรงที่เชียงใหม่มีที่อื่นอีกไหม
ครับ ไม่มีนะครับผมเล่นที่อย่าเรียกว่าเล่นเลยคือผมลงทุนที่ดินไม่ค่อยเป็น อย่างพี่ลิงเนี่ยพี่ลิงจะเป็นคนที่ลงทุนที่ดินเป็นเพราะเขาจะรู้ว่า area ไหนเป็นอย่างไรโฉนดเมื่อก่อนผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโฉนดครุฑแดงคืออะไรหรืออะไรเงี้ยน้ำไฟต้องขอยังไงต้องไปติดต่อที่ดินอะไรแบบไหนอะไรเงี้ยครับพี่ลิงเขาจะรู้มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้อะไรเงี้ยเราก็ไปเชี่ยวชาญทางด้านที่เราถนัดดีกว่าเงี้ยครับ
ทำไมเราไม่ขายให้พี่ลิง
อะไรฮะพี่ลิงรู้สึกว่าตอนนี้ก็ฝืดๆนะครับ <laughs> ประมาณนี้
พี่ลิงเริ่มแบบมันโดนหลายเรื่องละโดนหลายเรื่อง
โดนหลายดอกอะ ครับ
โอเคขอบคุณ
โอเคครับยินดีครับ ครับ ได้ครับ
ก้อยถ่ายรูปเปิดออฟไปนะก้อย
เวิร์คพอยต์
อ้าวเหรอเวิร์กพอยต์จะไม่ทำอะไรเลยฮะ
เฮ้ยโอ้ยไม่มางานเอาพูดใส่ไมค์เลยค่ะพูดใส่ไมค์เลย
ก็วันหลังสมมติถ้าเวิร์กพอยต์จะไม่มาก็เอา iPhone ผมถ่ายเองก็ได้
เออ
แล้วก็ให้ผมส่งเป็น drive ให้
เออ
พรุ่งนี้ผมเข้าเวิร์กพอยต์ค่อยมาเอาจาก drive ผม
เออ
AirDrop ก็ได้แล้วแต่
พี่การขยับหลัง
เฮียนะพวก
เออว้ายระวังพี่กัน
ได้ครับ
ช่างภาพมาพี่การช่าง
ช่างแม่ง
ไม่ช่างภาพ
อ๋อ โอเค
ไอ้ผ่านไหนหน้าไหมพี่ไม่ผ่าน
อะไรฮะไม่ครับไม่ แต่ว่าก็เป็นคนรู้จักที่อยู่ที่เชียงใหม่ที่ให้เขาดูเอาเนี่ยเพราะผ่านในหน้าแล้ววุ่นวาย
โอเคครับ
โอเคครับเรียบร้อยไหมพี่ๆโอเคครับเจอกันครับไปแล้วเดี๋ยวกลับไปดูลูกต่อ